จดหมายข่าวภายในที่โดยทั่วไปแล้วแทบไม่มีใครเปิดอ่าน แต่สำหรับบางองค์กรจดหมายข่าวนี้กลายเป็นสิ่งที่ทุกคนตั้งตารอคอยทุกสัปดาห์ และกลายเป็นส่วนสำคัญของวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแรงอย่างขาดไม่ได้
It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีค่ะ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะคะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่กาแฟแก้วที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด กับจิ๊บนิออนค่ะ ความท้าทายหนึ่งขององค์กรที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะ คือการที่จะทำยังไงให้ขยายวัฒนธรรมองค์กรที่ทั้งเข้มข้นและแข็งแรงมากๆ ในตอนที่องค์กรยังอยู่ในขนาดเล็ก มีอยู่เพียงไม่กี่คนและที่สำคัญก็คือทุกคนเข้าใจแล้วก็ยึดถือในค่านิยมเดียวกันให้เติบโตแล้วขยายทันคนที่กำลังขยายไปด้วยเช่นกันค่ะ เช่นเดียวกันกับ HubSpot นะคะ ความเข้มข้นและความแข็งแรงของวัฒนธรรมองค์กรจะชัดเจนมากๆ ในวันที่ HubSpot มีพนักงานอยู่เพียงไม่กี่สิบคนค่ะ ทุกคนทำงานอยู่ภายในพื้นที่เดียวกัน รู้จักกันอย่างทั่วถึง เห็นกันตลอด รู้ว่าใครกำลังทำอะไร องค์กรกำลังเกิดอะไรขึ้น แต่อย่างที่เรารู้กันดีค่ะว่า HubSpot ประสบความสำเร็จในฐานะ Tech Startup แล้วก็เติบโตอย่างรวดเร็วและก้าวกระโดดมากๆ พนักงานจาก สิบ คนเป็นร้อยคนเป็น หนึ่งพัน คนเป็นหลักพันคนนะคะ ซึ่งหนึ่งในความกังวลของทีมงาน HubSpot ก็คือว่าเราจะทำยังไงให้พนักงานเนี่ยยังรู้จักกันได้อย่างทั่วถึง ในเมื่อเราไม่ได้นั่งทำงานอยู่ในที่เดียวกันอีกต่อไป เราจะทำยังไงให้พนักงานใหม่รับรู้ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมองค์กรที่แสนจะพิเศษเราจะทำยังไงให้ทุกคนสามารถยังมีส่วนร่วมยังสนับสนุนกัน แล้วก็พากันไปยังเป้าหมายเดียวกันขององค์กรได้ ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ที่ไหน จะอยู่สาขาใด จะอยู่สำนักงานใหญ่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นค่ะ The Win นะคะ Weekly Internal Newsletter จึงได้เกิดขึ้นค่ะ ฟังดูอาจจะเป็นจดหมายข่าวธรรมดานี่นา จดหมายข่าวภายในที่องค์กรไหนก็มีองค์กรส่วนใหญ่ก็ทำสิ่งนี้กันและที่สำคัญก็คือหลายคนรู้กันดีค่ะว่าสุดท้ายแล้วแทบไม่ได้มีพนักงานเปิดอ่านอย่างที่ทีมสื่อสารภายในหรืออย่างที่ผู้บริหารคาดหวัง แต่ The Win แตกต่างค่ะ HubSpot เชื่อว่าจดหมายข่าวภายในค่ะ เป็นสิ่งที่จะสะท้อนตัวตน ค่านิยม แล้วก็วัฒนธรรมองค์กรได้เป็นอย่างดีมากๆ โดยที่ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามค่ะ ผ่านการถ่ายทอดเนื้อหา ข้อมูล รูปแบบการสื่อสารที่กำลังส่งไปยังพนักงานเพราะฉะนั้นนะคะ HubSpot เลยมองว่าถ้าหากว่าวัฒนธรรมองค์กรของเราเป็นทั้งที่รักและน่าจดจำ จดหมายข่าวของ HubSpot ก็จะต้องเป็นที่รักและน่าจดจำเช่นกันค่ะ The Win เริ่มต้นด้วยความเรียบง่ายมากๆ แต่ยังให้ความรู้สึกถึงความตื่นเต้นและน่าสนุกสนาน โดยที่ทีมงานค่ะจะใช้เวลาเพียงสั้นๆ ไม่กี่ชั่วโมงในการเขียนจดหมายแล้วก็ส่งไปยังพนักงานได้เสร็จค่ะ ซึ่งเรื่องราวภายในจดหมายนั้นแทบจะเป็นเรื่องราวของ HubSpotter ทั้งหมด โดยเฉพาะเรื่องราวของพนักงานใหม่ที่เข้ามาพร้อมกับโปรไฟล์ของพนักงานใหม่ วันเกิดของพนักงาน วันครบรอบการทำงาน รวมไปถึงกิจกรรมพิเศษอื่นๆอีกมากมายค่ะ แต่พอเวลาผ่านไปนะคะ ข้อมูลเหล่านี้ก็จะเยอะขึ้นมากๆ สิ่งที่น่ากลัวจริงๆ ก็คือเริ่มไม่มีพนักงานอ่านจดหมายข่าวพวกนี้อีกต่อไปค่ะ แต่ในขณะเดียวกันค่ะ องค์กรก็ยังคงขยายขึ้นอย่างต่อเนื่อง ยังคงมีพนักงานใหม่ที่เข้ามาทุกวัน เพราะฉะนั้นการสร้างการรับรู้สร้างการมีส่วนร่วมให้เป็นหนึ่งเดียวกันก็ยิ่งสำคัญมากขึ้นไปอีก แต่ที่แย่ก็คือมันสวนทางกับจำนวนผู้อ่านที่เปิดจดหมายข่าวภายในน้อยลงมากๆเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ The Win ค่ะเลือกที่จะทิ้งแบบเดิมๆทุกอย่างทั้งหมด แต่เหลือคงความมีชีวิตชีวาไว้ค่ะ และที่สำคัญทำให้ความสนุกสนานมีชีวิตชีวานี้ชัดเจนแล้วก็เข้มข้นขึ้นไปอีก ผ่านการบอกเล่าด้วยรูปภาพแล้วก็เรื่องราวที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจ เต็มไปด้วยความอบอุ่น ความแตกต่าง แล้วก็ความคุ้มค่า โดยทั้งหมดนั้นนะคะทำให้ The Win ตัดสินใจเหลือการสื่อสารเพียงแค่สองส่วนเท่านั้นค่ะ คือส่วนของเรื่องราวและรูปภาพค่ะ ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะ ในทุกวันพุธนะคะ จะมีอีเมลจากทีมงานค่ะ ส่งไปยังพนักงานทุกคนในองค์กร ไม่ว่าจะอยู่ Headquarter หรือสาขาไหนก็ตามค่ะ เพื่อที่จะขอเรื่องราวและรูปภาพจากพนักงานทุกคนเพื่อมาเป็น The Win ในสัปดาห์นั้นๆ ซึ่งพนักงานนะคะสามารถที่จะเลือกส่งลิงก์เรื่องราวของพวกเขา ซึ่งโดยส่วนมากแล้วจะเป็นลิงก์ที่ไปสู่ internal wiki ของของภายในของ HubSpot ค่ะ ที่เรื่องราวนั้นสามารถเป็นได้ตั้งแต่มีการเปิดออฟฟิศใหม่ จัด Book Club มีโปรเจกต์ Kick Off โปรเจกต์ Review หรือสิ่งที่เขาเกิดการเรียนรู้มากๆในช่วงฝึกงาน หรือสิ่งที่การเป็นพ่อแม่มือใหม่ที่ต้องทำงานไปด้วยได้สอนเขาในขณะที่เขาทำงานอยู่ที่นี่ และในส่วนของรูปภาพนะคะ ก็จะเป็นภาพพวกเขา ภาพเพื่อนร่วมงาน ภาพทีมงาน ภาพบรรยากาศโต๊ะทำงานหรือภายในออฟฟิศ หรือมีกิจกรรมสัมมนา outing หรือแม้กระทั่งคนที่ลงต้นไม้ต้นไม้ใหม่ในหลังบ้านของเขาเอง หรือโดยเฉพาะส่วนที่โผล่มาเป็นประจำและสำคัญมากๆ ก็คือหมาแมวที่เป็นสัตว์เลี้ยงตัวโปรดของพวกเขาค่ะ และในจุดนี้นะคะ เป็นจุดที่ต้องยอมรับว่ารูปภาพเนี่ยแหละ คือส่วนที่ทำให้ทุกคนใน HubSpot ชอบ แล้วก็อยากที่จะเปิดเข้ามาอ่าน The Win ในทุกๆสัปดาห์ ซึ่งเพื่อที่จะย้ำเตือนอย่างต่อเนื่องในทุกๆสัปดาห์ว่าไม่ว่าองค์กรของเราจะขยายไปใหญ่แค่ไหน จะมีจำนวนพนักงานมากแค่ไหน แต่พวกเราทุกคนยังคงอยู่ด้วยกัน ทุกคนยังคงมีส่วนร่วมต่อกันและกัน ทุกคนได้รับเชิญ และทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่จริงๆ เรื่องราวที่ได้รับการถ่ายทอดออกไปจึงไม่ได้มาจากแค่ผู้บริหารสูงสุด หรือจากทีมข่าวสารในทีม เอช อาร์ เพียงอย่างเดียวค่ะ แต่มาจากทุกคนที่เป็น HubSpotter ในทุกๆที่จริงๆ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าบางครั้งผู้บริหารเองก็เข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็ส่งเรื่องราวและรูปภาพจากพวกเขาเช่นกันค่ะ ซึ่งอีกส่วนสำคัญหนึ่งนะคะที่ทีมงานให้ความสำคัญมากๆ คือการเลือกเรื่องราวที่จะถ่ายทอดไปในแต่ละสัปดาห์ค่ะ ซึ่งในแต่ละสัปดาห์จะมีเรื่องราวไม่เกิน เก้า เรื่องเท่านั้นนะคะ และเป็นเรื่องราวที่ต้องมั่นใจมากๆว่าใน เก้า เรื่องนี้เป็นความสนใจของทุกคน เป็นเรื่องของทุกๆคนที่นี่จริงๆ ไม่ได้หนักไปในส่วนของ Head Office หรือไม่ได้หนักไปในส่วนของทีมใดทีมหนึ่ง หรือสาขาใดสาขาหนึ่งเพียงอย่างเดียวค่ะ และที่สำคัญนะคะ การถ่ายทอดเรื่องราวออกไปได้อย่างสอดคล้องกับสิ่งที่องค์กรให้ความสำคัญ ยิ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆ ที่จะช่วยส่งเสริมความเป็นหนึ่งเดียว และช่วยย้ำค่ะว่าเรื่องราวของทุกคนที่นี่มีคุณค่าที่จะได้รับการบอกเล่า แล้วก็เป็นที่น่าจดจำเช่นกัน และนอกจากนี้นะคะ การแชร์เรื่องราวแบบนี้จะช่วยกันสร้างการรับรู้และสร้างความเข้าใจให้มากยิ่งขึ้น ว่าเราเนี่ยจะช่วยเหลือกันแล้วก็สนับสนุนกันมากขึ้นได้อย่างไรค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ The Win ได้กลายเป็น Ritual ที่สำคัญแล้วก็ทรงพลังมากๆที่ช่วยสร้างความแข็งแรงให้กับวัฒนธรรมองค์กรของ HubSpot ค่ะ นอกจากการที่ The Win จะมีเป้าหมายอย่างชัดเจนมากๆว่าการมีอยู่ของ The Win มากกว่าแค่การบอกเล่าข่าวสาร แต่มาเพื่อสร้างความเป็นหนึ่งเดียว สร้างการมีส่วนร่วมและการเชื่อมต่อถึงกันได้ แน่นอนค่ะว่า Ritual นี้ยังคงสอดคล้องแล้วก็ส่งเสริมค่านิยมของ HubSpot ให้ชัดเจนและแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะซึ่งก็คือ Heart นะคะ ที่มาจาก Humble Empathetic Adaptable Remarkable แล้วก็ Transparent ค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ เรื่องของ Transparent ค่ะ HubSpot ให้คุณค่าแล้วก็ให้ความสำคัญกับความโปร่งใสมากๆ เพราะฉะนั้นค่ะ ภายในองค์กรเองจะมีข้อมูลแบบเป็นล้านๆเลยค่ะ ที่ถูกแชร์กันอยู่ใน internal wiki ของในองค์กร แต่มันยากมากๆค่ะ ที่จะทำให้ทุกคนรู้ทุกข้อมูลหรือใช้เวลาไปกับการอ่านข้อมูลอ่านทุกบทความในนั้นการมี The Win ก็เลยช่วยให้ทุกคนสามารถสกิมแล้วก็เห็นข้อมูลโดยรวมได้อย่างรวดเร็วในเวลาอันสั้นค่ะ แล้วก็เป็นส่วนที่จะพาทุกคนมาแบบมาอยู่ในหน้าเดียวกัน ตอนนี้เราอัปเดตเท่ากัน แล้วก็มั่นใจได้มากขึ้นว่าไม่ได้มีใครในองค์กรกำลังพลาดอะไรบางอย่างที่สำคัญไป ซึ่งเรื่องราวแล้วก็รูปภาพทั้งหมดที่มาจาก The Win ในทุกๆสัปดาห์นะคะ จะคอยย้ำเตือนแล้วก็สะท้อนให้กับชาว HubSpotter ระลึกอยู่เสมอค่ะว่าพวกเราเป็นใคร พวกเราอยู่กันอย่างไร และอะไรที่สำคัญกับพวกเรา ซึ่งความน่าอัศจรรย์ใจไปยิ่งกว่านั้นนะคะ สิ่งที่พนักงานไม่ใช่แค่พนักงานที่เป็น HubSpotter ในปัจจุบัน แต่เป็น ex HubSpot หรือคนที่ได้ออกจากองค์กรไปแล้วค่ะ ทุกครั้งที่ได้เจอกันสิ่งที่พวกเขาพูดเหมือนเหมือนกันหมดเลย ก็คือเขาบอกว่าสิ่งที่เขาคิดถึงมากๆใน HubSpot ก็คือการได้รับ The Win ในทุกๆสัปดาห์ค่ะ The Win จึงเป็นความเรียบง่ายที่สร้างผลลัพธ์แล้วก็สร้างความน่าจดจำให้กับผู้รับได้อย่างแท้จริงเลยค่ะ ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะ กาแฟได้หมดแก้วแล้วค่ะ และอย่าลืมนะคะ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม วัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดีค่ะ ทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมในแบบที่เราอยากเห็นกันล่ะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.